กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมันไป
มันนะเพลงมันไงเพลงเราโอเคมาก
พูดถึงเวลามีความสุขก็จะเต้นนะ
ถูกต้อง
การส่งความสุขนี่ทำได้หลายอย่าง
นี่ไง
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขามีอิเล็กทรอนิกส์เขามีอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เขาส่ง
อืม อืม
e-card กัน
อืมถูกต้อง
จดหมายก็ไม่ส่งส่งอีเมล
จริงๆแต่บางทีเสน่ห์บางอย่างเนี่ยมันอยู่ในยุคของเก่าๆนี่แหละ
แต่ ความรู้สึกเวลาคุณได้จับจดหมายคุณได้กลิ่นกระดาษเนี่ย
อืม อืม
มันมีเสน่ห์อย่างมากเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเราจะส่งความสุขด้วยโปสการ์ด
อืม
แต่มันไม่ใช่โปสการ์ดทั่วไป
มันจะไม่ได้กลิ่นกระดาษ
มันจะได้กลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นไม้
เอาเหรอไม่เคยได้ยินเลยโปสการ์ดจากไม้เหรอ
อืม ดูเลยดีกว่า
นี่ไง
อื ม
วันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะเจ้าของกิจการโปสการ์ดพิมพ์จากแผ่นไม้นะคะคุณพิมพ์ชนกสิริสุพนนท์ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ะ
เจ้าของ The Simple Pastel
เด็ก
ใช่แล
นะคะ
มาก้เลยอ่ะ
ว
อืม
ถามคุณพิมพ์ดีกว่าว่าไปไงมาไงถึงคิดว่าจะทำโปสการ์ดจากแผ่นไม้คะ
เออ
ก็คือตอนแรกพอดีโปสการ์ดนี้ทำกับแฟนนะคะแล้วเ
หักได้ไหม
อืม
ขาไปเรียนโทที่อังกฤษแล้วเขาส่งโปสการ์ดไม้กลับมาแล้วมันก็เลยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจแรกว่าเอ้ยน่ารักดีเลยอยากทำมั่งใช่ใช่ค่ะ
มีด้วยเหรออะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อทำกับแฟนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่คุยแล้วครับผม
เอ๊ะเรานี่
ก็เลย
อ๋อโทษโทษ
เขามาแบบ
อ่ะต่อฮะต่อฮะแล้วไงต่อฮะ
ก็เลยลองไปเดินหาไม้ที่ตลาดที่เขาขายไม้กันนะ
เออ
ค่ะอืม
คะว่ามันมีไม้อะไรบ้างที่
ซึ่งต้องหาให้ใกล้เคียงกับที่ของแฟนส่งมาด้วยไหมคะหมายถึงความบางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะความใช่ค่ะไม่งั้นบางทีมันก็อาจจะส่งไม่ได้ก็เลยเดินหาแล้วก็ตอนแรกๆเริ่มจากการ
อ่า
paint สีลงไปก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เลยไปหาวิธีที่มันสามารถพิมพ์ลายลงไปที่ทำเองได้ด้วยไม่ต้องแบบไปให้ร้านทำให้อะค่ะ
นั่นคือ
ก็คือมันจะเป็นวิธีการต้องปริ้นรูปใส่ในกระดาษก่อนแล้วก็
ค่ะ
มีน้ำยา
ลอกลายลงไป
ใช่ คล้ายๆอย่าง
เป็น
อ๋อ
นั้น
น้ำย
อ๋อจะมี
ค่ะ
มีน้ำยา
า
น้ำยาบางอย่าง
มีน้ำยาที่จะ
อ๋อ
transfer สีลงไปบนไม้
มีขนมจีนไหมฮะ
อะไรคนละน้ำย
อืมอะไรคนละ
เกลียด
า
อ๋อน้ำยาลอกไม้
ยา
ครับผม
ครับผมโอเคครับตลกจังเลย
เออ อ่ะแล้วคือ
เออ
เกลียด
พอ ทำออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้ส่งได้จริงๆ
ส่งได้จริงค่ะติดสแตมป์
ในไปรษณีย์ไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่งได้ฮะ
อืม
ปกตินี่จะติดสแตมป์3 บาทอันนี้ก็จะ5 บาท
โอ้ยแค่นั้น
แต่ส่งได้
ค่ะ
เอง
ส่งได้ใช่
หย่อนตู้ได้
ติด
อ๋อ
ค่ะ
สแตมป์ 5
เหรอ
ข้างหลัง
บาท
อ๋อ
ใช่
แล้วอันนี้ราคาอันหนึงเฉลี่ยอันละเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นลายของที่ร้านเลยก็จะ89 บาทค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมันจะมีแบบ
89
customize ที่ทำเป็นรูปเขาจะส่งรูปมาให้อย่างเงี้ย
อ่
อ่าฮะอ่ะอย่าง
ค่ะ
า
ถ้าเป็นรูปนี่เท่าไหร่คะ
ใช่ 99
นี่ปกเอง
อ๋อถ้าเป็นรูปเฮ้ยก็ไม่แพงนะ
ค่ะ ใช่
เพิ่มอีก20 บาท
เพิ่มอีก10 บาท
เพิ่มอีก10 บาท
เฮ้ย10 บาท
แล้วก็ปกติจะแถมสแตมป์ให้ด้วยเพราะเผื่อบางคนเขาไม่รู้เราก็เลยแถมสแตมป์ให้
น่ารัก
อยาก
เขาเลย
งั้นถามหน่อยค่ะอย่างส่งรูปเนี่ยเราส่งเป็นไฟล์มาได้เลยถูกไหมคะอ๋อผ่าน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อีเมลปุ๊บ
ปกติก็จะเหมือนคุยในไลน์ให้เขาส่งมาในไลน์
อ่ะ พอเราคุณพิมพ์มาปริ้นกระดาษอีกทีหนึ่งแล้วก็มาลง
นี่
ใช่ใช่ค่ะ
เลยเออก็ไม่ได้
กำลัง
เนี่ยมัน
ยากเนาะ
จะ
แข็งจริงนะเนี่ยนะแข็งจริงๆเป็น
อ๋อ
แต่มันแข็งหักได้
ไม้เลย
ใช่
ไหมอ่ะ
แข็งกว่าคุณอะ
หัก น่าจะยาก
อะไรนะ
แข็งกว่าคุณ
เออมันไม่หักด้วย
เออ
กำลังจะถามเลยว่ามีหน้าร้านหรือเปล่าฮะ
อ่ะ
หน้าร้านนี่ไม่มีอะค่ะตอนนี้มีแต่ขายในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เออ
ในไอ
ใน
อ๋อ
จี
IG
ใน
เนาะ
Facebook
IG ใน
แต่เห็นว่าขายดีที่
ใช่ค่ะ
Facebook
ภาคใต้นะฮะ
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
โปสการ์ดไม้ โปสการ์ดไม้
อืม
โปสการ์ดไม่หมายถึงเอาโปสการ์ดไหมไม่ได้เอาโปสการ์ดไหม
โปสการ์ดไม้
อยากจะหยิกแก้มผู้ชายคนนี้แบบหมั่น
โปสการ์ดไม้
โอ้ยเดี๋ยวปัดตุบพร้าวให้
เขี้ยวอ่ะ
โปสการ์ดไม้
เอ
ทำจากไม้นะ
อ ถามคุณพิมพ์ดีกว่าว่าทำธุรกิจนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณสัก7 เดือนค่ะ
ไม่
ไม่
7-8
นาน
นานนะแล้ว
เดือนใช่
ไม่นาน
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นยังไงคะ
ก็ดีนะคะคือตอนแรกก็คนเขาไม่ค่อยรู้จักแต่ว่ามีครั้งหนึ่งเคยไปขายที่เอเชียทีคแล้ว
อืม ค่ะ
พอคนเขามาเห็นเขาจับต้องได้อย่างเงี้ยมัน
อืม
เขาชอบ
ก็เลยใช้เขาชอบค่ะ
คราวนี้ลายแรกที่เราทำ
เออ
ลายแรกก็จะเป็นลาย paint แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
จุดจุด
ก็จะเป็นลาย
ระบาย
จะเป็นอารมณ์
paint
สี
อย่าง
เป็น
นู่น
เป็นเหมือน
นี้
นี่อ๋
pattern ง่ายๆอะไร
ง่ายๆ
อ
อันนี้ลายแรก
เงี้ยค่ะ ลายแรก
อันเนี้ยลายสุดท้าย
ไม่มีวันเป็นลายสุดท้ายเว้ย
อันเนี้ยลายสุดท้าย
ไม่มีวัน
ทำไม
อีก3 อาทิตย์หน้ามันก็เปลี่ยนมึงต้องไล่ลายใหม่
อ๋อโอเค
อ๋อ
ฉันอัปเดตเว้ย
โอเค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 
โอเคโอเคโอเค
เกลียดการชิงเล่นตัวเองก่อนนะ
เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัด
เออเออเออแล้วถามคุณพิมพ์ดีกว่าว่าทำธุรกิจมาเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีแต่ใน7 เดือนนี้มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเทคนิคอะค่ะว่าตอนแรกมันยัง
อ๋อ
ไม่คมชัดไหม
ไม่ได้คุณภาพใช่ใช่ค่ะมันเหมือนต้องลองไปเรื่อยๆเพราะมันเป็น
อืมอืมอืม
handmade ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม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 
แต่จริงๆในความเป็นมุมของเป็นมุม art ของผมนะฮะ
เออ
คืออย่างเงี้ยมันอย่าชัดมากไม่ชัดอะผมว่าสวยกว่า
สวยกว่าใช่ไหม
อ๋อ
มันดู antique มันดูแบบมีบรรยากาศมันดูแบบมันดูได้ feel ถ้าชัดปุ๊บมันจะดูแบบมันดูใหม่ไปหน่อยอะ
อ๋อ
เอออย่างหน้าพี่ผ้าอย่างเงี้ยสมมติเอาหน้าพี่ผ้าลงอย่าชัดนะคะ
เอออย่างเงี้ยสวยนะ เออ
ใช่
คนได้รับจะกลัวนึกว่ายันอะไรสัก
ตกใจ
อย่าเอาอย่าชัดเลยอย่าลงเลยดีกว่าถ้าพูดขนาดนี้แล้วเราก็
อย่าง เปลืองไม้
ไปกินไม้ข้างนอกไหม
แหน่เออ
ไม่ใช่ปลวก นิสัย
ถามดีกว่าคุณพิมพ์ว่าเราทำธุรกิจเนี้ยมา7
แล้ว เออ
เดือนแล้วเรามองว่าธุรกิจเนี้ยยั่งยืนไหม
ยั่งยืนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าแค่ตัวโปสการ์ดก็แบบมันเป็นวิธีคลาสสิกอยู่แล้วคนน่าจะแบบว่าใช้ไป
อ่า
สมมติว่างานวันเกิดคนก็อยากมา
เรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ทำให้กันเนาะเป็นเหมือนแบบ
ใช่ใช่ค่ะส่วนใหญ่ anniversary อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เพราะเรา
เออ
คนชอบมาทำ
มองไงเรามองจากคนนอกไง
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันจะมีคนแบบมันจะเป็นธุรกิจที่แบบกระแสหรือเปล่า
เออ
เพราะบางทีเวลาอะไรที่มันเป็นแบบแฟชั่นอย่างเงี้ยแล้วทำเขาเรียกว่า customize ได้อะไรเงี้ย
คนจะรักอยู่ช่วงหนึ่ง
มาเร็วไปเร็ว
เอออะไรอย่าง
เออ
มาเร็วไปเร็ว
เงี้ยแต่ว่าอย่างที่คุณพิมพ์บอกนะว่าโปสการ์ดเขาใช้มาเป็น100
เออ
ปีแล้วอะยังไม่เลิกใช้เลย
ใช
อยู่ได้มันแล้วมัน
่
โอ
เขียน้ใช้อะไรเขียนลงไปฮะอย่างเงี้ย
เป็นปากกาเขียนซีดีค่ะถ้าแล้วหรือปากกาลูกลื่นก็เขียนได้เลย
อ๋อ ลูกลื่นก็ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะฮะโอ้พ่อแม่เป็นห่วงแย่ลูกลื่นนะ
อืม
แล้วถ้า
ครับผม
โอ้ไม่ดีนะ
เกิดใครสนใจ
ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
ไม่เอาไม่เล่น
กุ้ง
เอาไม่เอาเขียนได้
ไม่เล่นไม่เล่น
เออไม่เล่น
เขียนได้นะเขียนได้
มุก5 บาท 10
เนาะ
ใคร
บาทก็เล่นรำคาญรำคาญ
ปากกาลูกลื่นเขียนได้นะครับผม
ใครสนใจนี่ไปติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็มี Facebook กับ IG ค่ะ
อืม
the_simple_pastel ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
อืม
ะ
search โปสการ์ดไม้น่าเจอ
เข้าไปดูได้ เซิร์ช
โปสการ์ดไม้แค่เนี้ย
อืม น่าจะ
ใช่น่า
เนาะ
ก็
จะเจอ
มีเห็น
น่าจะแบรนด์
ให้
ใช่
ใช่
เดียวกัน
ค่ะ
แนะนำหน่อยดี
อะ
ใช่
กว่าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจ
เออ
อะไรแบบนี้ฮะ
ใช่
ก็รู้สึกว่าถ้าเริ่มต้นแล้วคืออยากให้รักกับสิ่งที่ทำก่อนนะคะคือเพราะอันเนี้ยพิมพ์ทำพิมพ์ก็ชอบมันก่อนแล้วก็ไม่ได้ตอนแรกยังไม่ได้หวังเรื่องเงินมาก
อืม
อืม
ค่ะ
พอชอบแล้วมันจะแบบเราจะอยากทำแล้วก็ทำได้ดีแล้วเดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จเองอะค่ะ
อืม อันนี้ได้ส่งกลับไปหาแฟนบ้างยังคะ
ส่งตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วค่ะ
นี่ ลูกแฟนว่าลูกแฟนว่าไอ้เหี้ยจะได้
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรลูกใครลูกใคร
เยิ้มเยิ้มเยิ้มอ่ะใช่
ลูกข่าว
รู้แฟน
นี่ แล้วไม่ได้มีแค่โปสการ์ดนะ
แล้วใคร
มีคลิปด้วยมีคลิปด้วยนี่
มีคลิปมีคลิปได้ขอดูคลิปโอ๊ย
ดูคลิปดูคลิป นี่ดูคลิป
รำคาญอ่ะ
ปาแค่นี้พอก่อนผ้ากุ้งนะเดี๋ยวเจอกันเนาะ
มุกอะ สงสาร
เออ
ขอบคุณนะคะผ้ากุ้ง
ไว้มาใหม่พี่ภาคขอบคุณ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
สวยสวยมากเลยไป
ะ
แล้วขอบคุณคุณพิมพ์ด้วยนะ
อุดหนุนกัน
ใช่
เจ้าของธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
โปสการ์ดนะคะชื่อว่าอะไรนะ
ค่ะ
เดี๋ยวซิม
Simple Pastel นะคะเข้าไปติดตามได้ใน
ค่ะ
IG แล้วก็ Facebook นะคะขอบคุณนะค
สวย
พี่ภาพมีกล้องป่ะ
ะ
เอาไหมนะ
จะถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
อ๋อเหรอ
ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
มุกนี้เล่นไม่จบจริงๆ
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โรบินสันใส่สีสันใหม่ให้ชีวิต โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์